ดอกนางแลว โอ้ย ดอกนางแลวช่อแรกของปีหกแปดเลยทุกคน ตอนวันนี้มาเดินเล่นในสวนดอกนางแลวนะคะทุกคน แล้วบังเอิญมาเจอกับดอกนางแลวค่ะ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว เป็นดอกนางแลวช่อแรกของปีหกแปดเลย เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ย นี่ก็เริ่มออกแล้วนะ ดอกเล็กจิ๋ว เชียบเชียบ เจอแล้วดอก
ต้นนางแลวที่บ้านเริ่มออกดอกแล้วค่ะทุกคน เมื่อ สองสาม วันก่อนหน่อยเพิ่งจะรดน้ำไป แล้วทีนี้เขาก็เริ่มแทงช่อดอกออกมาแล้ว วันนี้ก็เลยจะทำการตัดใบของเขาออกเพื่อที่จะให้เขาได้แทงช่อดอกออกมาอย่างเต็มที่ ความจริงแล้วการตัดใบหรือไม่ตัดใบมันก็ไม่ได้มีผลต่อการออกดอกของนางแลวนะคะ แต่ว่าที่ทำการตัดเพราะว่ามันจะทำให้เรามองเห็นดอกได้ชัดแล้วเวลาเก็บดอกเนี่ยมันจะเก็บได้ง่ายกว่า
สามารถ
เห็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ก็นึกเสียดายอยู่นะคะ ก็ยังไม่อยากจะตัดเลย หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมดอกนางแลวถึงออกดอกในช่วงนี้ ที่มันออกดอกในช่วงนี้เพราะว่าเรารดน้ำช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนที่อากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้งมากดอกนางแลเวลาเจออากาศร้อนๆแล้วก็ดินแห้งแบบนี้
ช่วง ต้น
พอเรารดน้ำเขาก็จะเริ่มออกดอกโดยอัตโนมัติทันทีเป็นต้นนางแลวที่ขึ้นอยู่ตามป่าเขาก็จะได้รับน้ำมากที่สุดในช่วงฤดูฝน
ถ้า
จึงทำให้เขาแทงช่อดอกในช่วงฤดูฝนนั่นเองค่ะตอนนี้ก็ทยอยตัดใบจะหมดแล้วนะคะ
ตอน
เหลือไว้นิดหน่อยตรงใต้ต้นมะม่วงนี้เพื่อเก็บไว้เป็นต้นพันธุ์ เพราะว่าเป็นพุ่มสวยมาก จะตัดก็เสียดาย